มึงหยิบว่ะมึงหยิบว่ะอยากฆ่าคนว่ะมึงหงุดอยากฆ่าสีขาวอ่ะ
ก็น่าจะเป็น
ต้องฆ่าเคต้องฆ่าไอ้เคแบบจริงๆเวรย่อมระงับด้วยการเอาแม่งเลยไอ้เวรพังพัง
ฮัลโหลฮัลโหลไอ้เชี่ยโดนใบไอ้สัตว์ เอาเอาใหม่ได้ปะอีกขออีกรอบ พูดเลยสัตว์
stream ที่ช่องใจร้าวทุกวันนะครับผม
อ่ะใครแอบอยู่ในนั้นออกมาเดี๋ยวนี้เลยนะ
ลองอยู่ในห้องนี้โอเคป่ะเดี๋ยวเดี๋ยวนับศพให้ดู ตอนนี้ยังไม่มีใครตาย
ไอ้ร่างทรง
ไอ้สัตว์แค่
ตายเลยเนี่ย โดนโดนป่าเฉย
ไอ้มึงข้องใจใคร
บอกตัวเองว่างั้น
ไม่แล้วมึงข้องใจใครมึงบอกกู
กูข้องมึงอ่ะกูข้องมึงไงเค
โหวตแม่งเลยละกันไอ้เวน
เฮ้ย เฮ้ย ชี้อะไรเนี่ย คืออะไรพี่ทำไมผมโดนอ่ะ
ไปท้าทายเขาไง
ผมผมไปท้าทายอะไรพี่ผมผมบอกว่าผม skip
ไม่ไปจะไปท้าไอ้เคไงไอ้เคบอกเอาแม่งกันแล้วกัน
เอาแม่งเลยก็ต้องเอาเคดิพี่ไม่ใช่เอาผม
เออใช่ใช่ เออลืมลืมถูกพี่
มึงหยิบว่ะมึงหยิบว่ะอยากฆ่าคนว่ะมึงหงุดอยากฆ่าสีขาวอ่ะ
ก็น่าจะเป็น
ต้องฆ่าเคต้องฆ่าไอ้เคแบบจริงๆต้องแทงหน้าฆ่าเราจะไม่พูดนะว่าเราจะแก้แค้นไอ้เคนะทุกคนไม่งั้นเดี๋ยวคนอื่นจะรู้เดินเดินไปแทงเลยเดินไปแทงเลยแบบเดินไปแทงตรงๆเลยตัวสีรักใครรักกันไม่มีใครรักกันไม่มีไม่เคยรักเวรย่อมระงับด้วยการเอาแม่งเลยไอ้เวรพังพัง
มาเกม
ตาท้าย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  ตาท้ายตาท้ายตาท้าย
พี่จะฝัน
ชั่วโมงแล้ว
แต่พี่จะฝันดีมีสุขเจ้าซิมให้นะโอเคปะ
ขอให้ผมได้แก้แค้นมันด้วย จ้า ไอ้เหี้ยเป็นไงแค่สัสเอ้ย
ท้ายครับผมใครเป็นโจทย์ใคร หลบดีๆไม่มีโอกาสให้แก้
เดินเดินไปแทงเลยเดินไปแทงเลยเดินไปแทงตรงๆเลย เวรย่อมระงับด้วยการเอาแม่งเลยไอ้เวรพังพัง ปิดปากไอ้เคไปปิดแม่งไม่พูดไปเอ้ยสวยคนแม่งสวยที่ผายสัตว์
แต่เดี๋ยว
เอาเพื่อนรัก
แม่กูเกลียดมึงไอ้สัตว์
กูคิดแบบที่มึงคิดนั่นแหละบีหนึ่งรู้
รู้ว่า
เอางี้ตาสุดท้ายนะเว้ย
หืมหืม
Yeah, boy.
First blood. มึงเมื่อกี้เมื่อกี้เสียงใครวะ
นะ เหี้ยรีบออกเลยรอ
เก็บละ
สวย
ที่หนูเป็นคน
มึงตามไปเก็บดิ ไอสัตว์โดนรู้ชัวร์เลย แล้วผมไปกดปิดไมค์เคไอ้เหี้ย
ความเหี้ยคืออะไรรู้ไหมหนูเห็นคนสองคนเดินผ่านสวนหนูมาแล้วหนูก็มาเจอศพสองศพแต่หนูจำสีไม่ได้เพราะว่ามันยืนซ้อนกัน
เดินตรงไหน
กูว่าโดโด้
ทำไมเราปล่อย
กูว่าเจเป็นโดโด้
ใน
แล้วผมปิดไมค์เค
ไอ้จุด
ไม่ไม่ฆาตกรสืบอยู่นะตอนนี้
ไม่ไม่อย่าอย่าว่างนะหนูยิงนะ
เฮ้ยเฮ้ยเอาวะเอาวะ
เจอหน้าหนูยิงนะ
ฮัลโหลฮัลโหล
เอาสิเอาสิ
เจอเจอหน้าหนูยิงนะ
ไอ้เชี่ยโดนใบไอ้สัตว์
ฆาตกรกำลังสืบอยู่
ไม่หนูไม่บอกว่าเป็นอะไรแต่หนูไม่ใช่คนร้ายแต่หนูยิงได้
ไม่ปัญหาคือเนี่ยฆาตกรกำลังสืบอยู่คนเดียวเพียวๆเลยนะจะบอกให้นะพูดจริง
เฮ้ยแกหนูยิงหนูยิงนะ
รอดเหรอวะรอดเหรอ
โหดนะ
เชื่อผมไม่เชื่อเขาเป็นฆาตกร
ไม่กลัวหรอก
แต่เราต้องฆ่าเจทิ้งนะทุกคน
เฮ้ยโดน
ถ้ามีคนไหนที่สงสัยเราต้องฆ่าทิ้งนะ
ไปแล้วก็เราเป็นฆาตกร
โบยเคเหรอโบยเคได้ไงพูดเดียวกัน พูดเดียวกันเลยโบยไม่ได้เราถ้าเราถ้าผมฆ่าไอเคทิ้งอะแล้วผมก็แกล้งบอกว่าเคเป็นฆาตกรใช่ไหมเพราะผมเป็นตำรวจ
แต่คิดทำไมพ่อบ้านอัดไปสิ
ปิดปิดเสียงปิดปากไอเคอีกรอบ
ไม่ขับแล้วอ่ะโดโด้แน่
เรียบร้อย
ไอ้เชี่ยโดนปิดปากใครแม่งปิดปากกูวะ
มีมีข้อมูลอะไรไหมพี่แล้ว
ท่านประธานเอ้ยผมผมมี
มีว่าพี่
ผมเอ่อเฮ้ยกูลืมแล้ววะจะแล้ว
พี่ก็ลืมง่ายเกิน เออเอ้ยฆ่าไอเคไม่ได้ทุกคนฆ่าไม่ได้เนี่ยกดกดรัวๆไม่ได้เลย
ไอ้ไม้มึงมานี่ดิ
อะไรมึง
มึงกวนตีนกูเหรอมึงกวนตีนกูเหรอ
กูอะไร
ไอ้สัตว์มึงปิดปากกูไอ้เวน
ปิดแม่งอีกรอบเลยละกัน ปิดแม่งอีกรอบเลยละกัน
เราอะ
เฮ้ย
อุ้ย
เฮ้ยอเล็ก
เฮ้ยอเล็กเป็นอเล็กเป็นชัวร์อเล็กเป็นชัวร์อเล็กเป็นชัวร์
อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยทางเงี้ยชัวร์แล้ว
ไม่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 
ถ้าเองโหวตเองชัวร์
ไม่ไม่
ไม่ก็ฆ่าแคนาเดียน
คนเดินเข้ามาสองคนมีใจร้าวกับ KK เดินเข้ามาแล้วแล้วฆ่านะแล้วตายนะ
ไม่ไม่ไม่เชื่อไม่เชื่อไม่เชื่อ
อเล็กล้านเปอร์เซ็นต์พี่ เพราะว่าผมกำลังทำ quest น้ำพุอยู่แต่พอฆ่าปุ๊บมันมันมันแลบออกมาพี่แล้วเห็นสีส้มมันยืนตรงศพอยู่แล้วฆ่าแล้ว report ทันทีแสดงว่าพี่จอห์นสโนว์เป็น Canadian
ไม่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 อย่าเพิ่งโหวตใจเย็นนะ แต่ว่า wave ที่แล้วอ่ะฆาตกรยังอยู่นะเอา wave ที่แล้วก่อนบ้าง
โอ้พี่นี่มันชัดมากเลยนะ
พี่จีเป็นแน่เลย
ไม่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 
ถ้าถ้าเขาไม่เป็น
ผมจะโหวตแคมซี่เพราะฆาตกรโหวตเองฆ่าเองโหวตเอง
เฮ้ยแล้วทำไมไอเคมันพี่
น้องเจไม่น้องเจไม่ได้เป็น
พี่พี่พี่ได้ยินเสียงไอเคพูดป่ะเฮ้ยเคมึง
อยากฆ่าไปนานแล้ว
skip skip ให้เขาไปฆ่ากันเอง
เฮ้ยเฮ้ย
เออเออเออ
ขอให้ไปดีนะเล็กนะ
ไม่ต้องมีบทไม่ต้องมีบทเงียบไปเงียบไปไอเค
ขอให้ไปดีนะเล็กนะขอไปดีนะบ๊ายบาย
กูโดนปิดไมค์ไอ้ ปิดไมค์กูโดนปิดไมค์ไอ้ไอ้สัตว์ไอ้ไม้มึงไอ้กวนตีนดิฟังกูฟังกูฟังกู
ครับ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 
ถ้าเราอยู่คู่กันปุ๊บไล่ปาดเหลืองคนโคตรเท่ดูโอจริงๆโคตรเท่แดนบีม ดี ทู บี ไปไอ้สัตว์มึงกดไปอย่างเนี้ยมึงกดใส่กูไปอย่างเนี้ยไอ้เวน
ปิดอีกสักรอบแล้ว
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวปาดโดนกู เฮ้ยกูโดนปิดไม้เมื่อกี้กูโดนปิดไม้อีกแล้วกูโดนปิดไม้อีกแล้ว
ไอ้ชิบหาย ไอ้แค่โดนปิด
รอบนี้ใคร
กูโดนปิดไม้อีกแล้วไอ้ไม้
หาใครไม่เจอเลย
ยังอยู่อีกเหรอเนี่ยรอบนี้ใครตายอ่ะ
หาใครไม่เจอเลยหนูเจอแต่พี่พ่อบ้านอ่ะ
เจอเจ้าซิมอยู่แถวขวาแต่ว่าไม่ใช่ตรงแถวที่รับตั้ง
ไม่ไม่แน่นะเจ้าซิมมันจะเป็นก็ได้นะ
กูไอ้เคไม่คงบอกว่าไอ้
จะเป็นยังไง
นี่คือการแก้แค้นของกูแม้ว่ากูจะฆ่ามึงไม่ได้กูปิดปากมึง
อ่ะแล้วเคทำไมเงียบจังเลยอ่ะอยากโดนโหวตออก
เคโดนปิดปากซึ่งคนที่อยู่กับเคผมไม่อยากบอก
ผมเองพี่
ก็คือไม้
ใช่ผมอยู่ไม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 ่พี่ประเด็นประเด็นคือผมอะมีเจอไอเคบ้างแต่สาม wave นะไอ้เคอะไม่พูดเลยเลย
เหรอ
หรือว่าตอแหลว่ามันแบบแกล้งใบหมด
ไม่แต่ผมโหวตโหวตตั้งแต่ wave แรกก่อนยังคงเชื่อว่าคัมซี่เป็นฆาตกร
แกล้งแกล้งฆาตกรเหลือสามคนเราจบแล้วนะ
เฮ้ยแต่เหยี่ยวก็อยู่นะเหยี่ยวจะมีอีแรงก็ได้นะให้โหวตเองนะบอกเลยนะ
เฮ้ยเคมึงเงียบเกินอ่ะ
ไม่ใช่ผมไม่ได้เจอเพราะ
มึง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 เป็นฆาตกรกับกูนะเว้ยมึงเงียบอย่างงี้แม่งจะช่วยกันยังไงวะไอ้สัตว์เหี้ยมึงแม่งเห็นแก่ตัวป่ะเอาสบายอ่ะ
ไปวิ่งเยี่ยม
โอ้โห
สวยมาก ฆาตกรหลุดหนึ่ง
เอาเว้ย
สภาพ
ไอ้เหี้ยจบแล้วเหรอ
สภาพ
เอ้า ไอ้เหี้ยจบแล้วเหรอ
แคลเต้ก็ไหม
ไอ้เคมึงไม่ช่วยเพื่อนเลยไอ้สัตว์
ไอ้
แต่ติมยังไม่ได้ฆ่าใครเลยนะ
เอาเอาใหม่ได้ปะอีกขออีกรอบ พูดเลยสัตว์ ไอ้สัตว์เลยไอ้เหี้ยตาสุดท้ายกูยังไม่ได้พูดเลย กดไมค์กดไมค์กดไมค์กูยังไม่ได้พูดเลย
มึงเห็นแก่ตัวเกินเพื่อนเขาพยายามแทบตายมึงเงียบทั้งเกมไอ้เป็นคนแบบไหนวะ
มึงรู้ไหมไอ้ไม้มึงเกือบโดนไอ้สัตว์ กูจะฆ่าแม่งแล้วแบบ จะฆ่าแม่งอยู่แล้ว
เฮ้ยเคมันมันฆ่ากันไม่ได้เว้ยกูลองแล้ว
เนี่ยเนี่ย
ฆ่ากันเองไม่ได้เหรอ
ถ้าถ้ามันไม่มี mimic มันฆ่าไม่ได้
ใช่ไม่มีมีฆ่าไม่ได้
ใช่เพราะกูอะกูอะกูกดฆ่ามึงตั้งแต่เริ่มเกมแล้ว โดนปิดปากไปสามรอบติด เอาเคมีอะไรอยากพูดเหรอ
มึงรู้ไหมมึงรู้ไหมรู้ไหมว่าจริงๆอะตายตายแล้วเว้ยกูเป็น snipe กูจะส่องหัวมึงแล้วแต่กูกำลังนับอยู่ว่าถ้ากูส่องมึงไปจะจบเลยหรือเปล่า
มันส่องส่องกันเองได้เหรอ
ไม่รู้อ่ะกูเป็น assassin อ่ะฆ่าได้อ่ะน่าจะฆ่าได้ตอนประชุมอ่ะ
โอเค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  ไม่ต้องพูด กดออกแม่งเลย